สับเลย ทำเลย สับเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ไป
เบสทำถูกนะ
เห็นไหม น้องทำได้เลย ไป ไปเลย
สับเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ไป
เบสทำถูกนะ
เห็นไหม น้องทำได้เลย ไป ไปเลย
แต่ฮาร์ดอะ แต่ฮาร์ดมันยังใกล้เกินอะ
ขึ้น
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
กระโดดข้ามบอลเฉยๆ มันไม่มีอะไรหรอก กระโดดข้ามบอลไปสองครั้ง เออ นั่นแหละ เออ ถูก
เออ นั่นแหละ
ไปงัดบอลทำไมล่ะ ไอ้ฮาร์ด
ยิง
เพิ่มความเร็วขึ้น กระโดดข้ามสองครั้ง
ครับ ออก ยิง เออ วิ่ง ไป
ไป เออ ทีนี้ทำให้ต่อเนื่อง พอได้แล้วทำให้ต่อเนื่อง ปั๊บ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  เดะ ตุ้ม หมดแรง
แรงหมดแล้ว
ยิง
จะรั่วหรือเปล่าวะเนี่ย ไป ไป
ทั้งวันอะบอลมันเนี่ย
แม่งชักมือจะต่อยอาเฉย
ใครเตะบอลออกแล้วไปโดนไม้รั่ว ต้องซื้อมาชดใช้นะ ต่อไปเนี่ย อันนี้ลุงจกกระเป๋ากับแม่โดมคนละครึ่ง
เอาใหม่ ไปเลี้ยงมาใหม่ โอ้
ไม่วิทย์เพราะหนูไม่ได้เตะออก
ไป
ตวัดเท้าทำไมล่ะ หลังเท้าดิ
การ 20 บาท
เออ เตะไม่ต้องตั้งเท้า หลังเท้าตรงๆ เนี่ยบอลจะพุ่ง ไม่ต้องไปตวัดนั่นหรอก ตวัดทำไม ไป
เดี๋ยวต่อเลย
บอลพุ่งดีอยู่แต่ไม่เป็นไรแล้วเอาพิกัดใหม่
ไปดีมึงไปบ้างมึงไปบ้าง เป็นเหี้ยอะไรง่ายๆอ๋อสับแล้วนะ สับซ้ายเหรอ เหี้ย เหลือครับ
ดี เข้าซองดีด้วย ต้องฝึกให้พวกเองยิงหนักๆไม่งั้น มันจะตกรอบแรก
โอ้โหเจ้าหนา
อันนี้ก็ตวัดเท้าเนี่ย เราไปหาตอไม้แถวนั้นเยอะด้วยนะ
สกัดดาวรุ่ง
ไป